สวัสดีครับในวันที่ สิบหก สิงหาคมของทุกปีนะครับก็เป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมช่างโยธาทหารเรือครับซึ่งในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีครับและหน่วยงานอยู่นี้นะครับจะมีประวัติความเป็นมามีบทบาทภารกิจหน้าที่อย่างไรนั้นในวันนี้ทางรายการของเราครับได้รับเกียรติจากท่านเจ้ากรมช่างโยธาทหารเรือครับพลเรือตรีพิชัยล้อชูสกุลมาร่วมพูดคุยกับทางรายการและขณะนี้ท่านเจ้ากรมก็อยู่กับเราณที่นี้แล้วครับสวัสดีครับท่านเจ้ากรมครับ
สวัสดีครับมนต์สิทธิ์สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับคงต้องเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของความเป็นมาของกรมช่างโยธาทหารเรือครับมีความเป็นมาอย่างไรครับ
ครับสำหรับความเป็นมาของกรมช่างโยธาทหารเรือ ถ้าคิดว่ากรมช่างโยธาทหารเรือนะครับเป็นคนนะครับเป็นบุคคล ปีนี้จริงๆแล้วเนี่ยอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ครับแก่มากเลยครับก็คิดว่าคงเป็นปู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
นะครับก็ความว่าก็คือเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็ได้มีการตั้ง นะครับกรมช่างโยธาทหารเรือในสมัยนั้นเรียกว่ากองช่างไม้อู่นะครับโดยขึ้นตรงกับ
ครับ
กรมทหารเรือฝ่ายบกจากนั้นก็มีปรับเปลี่ยนมาหลายครั้งนะครับที่สำคัญสำคัญก็คือในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมยุทธโยธาทหารเรือนะครับแล้วก็ในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับก็ยิ่ง มีงานมากขึ้นก็มีการแบ่งลักษณะงานให้ชัดเจนขึ้นก็คือ เป็นกรมช่างโยธานะครับขึ้นกับกรมอู่ทหารเรือนะครับซึ่งจะแยกงานจากฝ่ายเรืออย่างชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ
ก็ต่อมานะครับภารกิจของ กรมช่างโยธานะครับค่อนข้างมากตามการขยายหน่วยของกองทัพเรือนะครับ
ครับ
กองทัพเรือนะครับจึงได้อนุมัติหลักการให้กรมช่างโยธานะครับแยกส่วนราชการจากกรมอู่ทหารเรือเป็นหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือนะครับตามภารกิจของงานโดยมีพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการนะครับในวันที่
ครับ
สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อย สามสิบสอง นะครับเป็นกรมช่างโยธาทหารเรือ
ครับ
แล้วก็ได้ถือเอาวันนั้นเป็นวันกำเนิดที่เป็นทางการนะครับก็คือสิบหก
ครับ
สิงหาคม สองพันห้าร้อย สามสิบสอง นะครับ
ครับ
แล้วก็ทุกๆปีต่อมาก็ถือว่าเป็นวันสถาปนากรมครับ
ครับซึ่งมาถึงปีนี้ก็ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ
ถูกต้องครับ
หลังจากที่เราได้ทราบถึงประวัติแล้วก็ความเป็นมาของกรมช่างโยธาทหารเรือแล้วนะครับทีนี้ครับ สามสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาครับกรมช่างโยธาทหารเรือนั้นมีบทบาทอย่างไรบ้างครับ
ครับ สามสิบเอ็ด ปีอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
บทบาทและหน้าที่ของกรมช่างโยธาทหารเรือนะครับ ก็รับหน้าที่ในการสร้างซ่อมดัดแปลงบำรุงรักษาสถานที่สิ่งก่อสร้างเครื่องทุนแรงและอุปกรณ์สายช่างโยธาตลอดจนส่งกำลังบำรุงพัสดุสายช่างโยธานะครับพร้อมทั้งมีการวิจัยและพัฒนา
ครับ ครับ
แล้วก็ให้การฝึกหัดและก็ศึกษาครับแก่ข้าราชการในกรมช่างโยธาในสายของช่างโยธาครับ
ครับ
หลักๆของกรมช่างโยธาทหารเรือก็จะประกอบไปด้วย ห้า core process นะครับ
ครับ
ก็จะมีการสนับสนุนพัสดุสายช่างโยธา การก่อสร้าง
อืม
การซ่อมแซม
ครับ
การจัดสถานที่ในงานพิธีต่างๆพร้อมทั้งการพัฒนาองค์บุคคลสายช่างโยธาครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจมากทีเดียวนะครับ เรียกว่าน่าจะทั่วทั้งกองทัพเรือเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วท่านเจ้ากรมครับมีแนวทางในการที่จะบริหารงานเหล่านี้ แล้วก็มีการพัฒนากรมช่างโยธาทหารเรือนั้นอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยการบริหารงานแล้วก็ระบบนะครับก็ได้มีการปรับให้สอดคล้องกับภารกิจของงานนะครับและเจ้ากรมทุกๆท่านที่ผ่านมาก็ได้มาดำเนินการครับโดยใช้วิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นเลิศในการบริหารจัดการและการให้บริการงานช่างโยธานะครับ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งก็ล้อมาจากวิสัยทัศน์ใหญ่ของกองทัพเรือครับซึ่งเป็นเลิศในการบริหารจัดการนะครับและก็คำขวัญในการปฏิบัติงานของผมนะครับก็จะเป็นหลักของทหารเรือทุกท่านอยู่แล้วนะครับก็คือยึดถือภารกิจหรือหน้าที่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า duty above all ครับ
ครับ
แล้วก็จะสรุปเป็นงานด้านสำคัญสำคัญดังนี้นะครับก็ในด้านงานการก่อสร้างนะครับเราจะต้องเร่งรัดจัดทำแบบและการจัดซื้อจัดจ้างนะครับให้สามารถผูกพันงบประมาณได้เป็นนโยบายที่สำคัญในการใช้จ่ายงบประมาณ
ครับ
ซึ่งเป็นไปตามที่ของรัฐบาลและกองทัพเรือต้องนำมาปฏิบัติครับ
ครับ
จะมีในด้านการบริหารงานก่อสร้างนะครับจะต้องมีการพัฒนาและควบคุมงานให้มีมาตรฐาน
อืม
โดยมีการอบรมผู้คุมงานนะครับให้มีความเป็นมืออาชีพครับแล้วก็จะเป็นงานด้านการซ่อมแซมสนับสนุนพัสดุสายช่างโยธาแล้วก็มุ่งเน้นให้บุคลากรของเรานะครับ
ครับ ครับ
มีจิตใจบริการนะครับก็คือ Service Mind นะครับเพื่อที่จะให้ผู้รับบริการก็คือในหน่วยขึ้นตรงของเรานั่นเองนะครับให้เขารู้สึกว่ามีความประทับใจกับงานของกรมช่างโยธาทหารเรือครับ
ครับ อืมครับ
พร้อมทั้งอย่างที่บอกไปแล้วครับงานสำคัญคืองานพิธีพิธีรัฐใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ที่จัดเป็นทางการนะครับและกองทัพเรือเป็นแม่งานด้วยหรือจัดงานเองในกองทัพเรือด้วยนะครับ
ครับ
นะครับบทบาทหลักของกรมช่างโยธาก็อีกหนึ่งงานคืองานนี้ครับคือการจะต้องทำสถานที่ให้สวยงามเรียบร้อยแล้วก็สมเกียรติกับกองทัพเรือครับ
อืม ครับ
ครับแล้วก็ยังมีด้านที่สำคัญที่ผมถือว่าเป็นด้านที่สำคัญที่สุดด้านหนึ่งเลยก็คือเรื่ององค์บุคคลนะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะต้องพัฒนาองค์บุคคลเนี่ยให้มีความรู้นะครับความสามารถแล้วก็ทำงานเป็นทีมเวิร์กนะครับเป็นระบบนะครับแล้วก็จะต้องให้นะครับพนักงานหรือเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการเราเนี่ยนะครับมีความเจริญเติบโตอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงกับสายวิชาชีพของเขาครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการทำงานภายใต้การบริหารงานภาครัฐนะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องเอา
ครับ
พี เอ็ม คิว เอ แล้วก็ เค เอ็ม มาเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการซึ่งในปีนี้ครับ เค เอ็ม เราก็ได้รางวัลนะครับซึ่งได้รางวัลเป็นปีที่สี่ต่อเนื่องแล้วครับบนสิน
อ๋อ โอ้โฮครับ
ครับครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากทีเดียว
ค่อนข้างมากครับครับก็ต้องรักษามาตรฐานไว้ครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเราก็ได้ทราบนะครับถึงเรื่องราวความเป็นมาของกรมช่างโยธาทหารเรือนะครับบทบาทหน้าที่แล้วก็แนวทางในการบริหารรวมทั้งการพัฒนากรมช่างโยธาทหารเรือในอนาคตด้วยนะครับทีนี้มาถึงในวันจัดงานครับวันที่
ครับ
สิบหก สิงหาคมจะตรงกับวันหยุด
ครับ
ก็ได้เลื่อนมาจัดวันที่ สิบสี่สิงหาคมนะครับในปีนี้ครับครบรอบปีที่
ครับ
สามสิบเอ็ด มีการจัดงานหรือว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก็การจัดงานก็จะเป็นรูปแบบเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านๆมานะครับแต่ปีนี้จะมีพิเศษอยู่หลายประการนะครับ
ครับ อืม
นะครับก็ ปีที่ผ่านๆมา จะจัดที่เหมือนปีที่ผ่านก็คือในเรื่องของการทำประโยชน์กับส่วนรวมนะครับปีนี้ที่ได้ทำไปแล้วนะครับก็ในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะครับแล้วก็บำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็จะมีการมอบรางวัล
ครับ ครับ
ดีเด่นนะครับให้กับลูกจ้างพนักงานราชการของเรานะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้น้อยแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติงานค่อนข้างใช้แรงงานเยอะ
อืม ครับ
และปีนี้ก็ จะมอบหลายทุนนะครับจะมอบหลายรางวัลให้กับข้าราชการนะครับ
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ยังมีมอบทุนการศึกษานะครับซึ่งในปีนี้ ก็น่าจะเป็นปีที่ มีการมอบทุนมากที่สุด
อ๋อ
ตั้งแต่มีกรมช่างมาแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอะไรล่ะครับก็คือเผอิญเราโชคดีที่มีบริษัทห้างร้านนะครับใจกุศล
ครับ อืม ครับ
ก็ได้มอบเงินมาช่วยเราปีนี้เรามอบถึง
ครับ
สองร้อยหกสิบเจ็ดทุนนะครับเป็นเงินเกือบล้านบาทนะครับครับคุณสิทธิ์ครับ
โอ้ครับ ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ
แล้วก็เรายังมีการจัดทำของขวัญของที่ระลึกให้กับข้าราชการเป็นพิเศษนะครับก็ถือว่า
ครับ
เหมือนกับเป็นโบนัสหรือให้ให้เขามีขวัญกำลังใจเพิ่มมากขึ้นอีกอย่างนึงครับในการทำ
อืม ครับ
เสื้อนะครับจะเป็นเสื้อโปโลนะครับพร้อมทั้งหน้ากากอนามัยให้กับกำลังพลทุกคนนะครับภายใต้โควิด
อืมครับ
สิบเก้า เนี่ยครับ
ครับ
ครับ ครับแล้วก็อ่ะที่สำคัญนะครับในปีนี้ รูปแบบของการจัดงานเนี่ย อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ครับ
มันการจัดการนั่งรูปแบบพิธีเนี่ยครับเราก็จะต้องภายใต้นะครับ Social Distancing นะครับภายใต้แล้วก็จะต้องเป็น
อื มครับ
New Normal หรอครับตามที่เราจะต้องปรับตัวกันแล้วครับมนสิทธิ์ครับครับ
ครับ ครับก็เป็นเป็นปีแรกนะครับที่ที่จัดแบบ New Normal เลย
เป็นเป็นปีแรกครับ ครับครับ
นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราก็ได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับช่างกรมช่างโยธาทหารเรือนะครับสุดท้ายครับให้ท่านเจ้ากรมครับได้ฝากอะไรไปยังกำลังพลของกรมช่างโยธาทหารเรือครับที่ได้ร่วมปฏิบัติงานกันมาครับเชิญครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณสิทธิ์ก็ สำหรับสิ่งที่อยากจะมอบให้กับข้าราชการกรมช่างโยธาทหารเรือนะครับก็ตั้งแต่วันที่ผมมารับหน้าที่นะครับได้พูดหน้าแถวหรือหรือทุกๆวาระที่ผมได้มีโอกาสคุยกับกำลังพลของผม ผมจะพยายามทำให้กำลังพลผมเนี่ยมีคุณภาพชีวิต มีสวัสดิการที่ดีนะครับ ทุกๆด้านนะครับเท่าที่ผมจะทำได้โดยเฉพาะสิทธิที่พึงมีพึงได้ของข้าราชการเราจะต้อง
ครับ
ให้เขาได้ให้ครบนะครับทุกๆอย่าง
ครับ
นะครับ
นี่แหละครับจากใจของท่านเจ้ากรมช่างโยธาทหารเรือนะครับเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมช่างโยธาทหารเรือในปีที่ สามสิบเอ็ด ครับและวันนี้ครับทางรายการก็ต้องขอขอบคุณครับท่านเจ้ากรมช่างโยธาทหารเรือนะครับพลเรือตรีพิชัยล้อชูสกุลครับที่ได้มาร่วมพูดคุยกับทางรายการในวันนี้โอกาสหน้าอาจจะได้รบกวนกันในอีกหลากหลายประเด็นทีเดียวนะครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ
กรมช่างโยธาทหารเรือพร้อมหน้าล้วนสามัคคี